สวัสดีครับผม ตื่นเช้ามาวันนี้เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับผม ก็เฮียปล่อยคลิปไปแล้วในเรื่องของเอ่อดราม่าที่มันเกิดขึ้นนะครับผมก็เข้าไปดูคลิปก็น่าจะเข้าใจว่าเอ่อบอทเนี่ยมันไม่น่าจะมีหรอกนะครับผมนะฮะมันก็ของมีจำนวนน้อยนะฮะก็คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจร้านค้าด้วยนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้มีเฮ้ยมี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 อุปกรณ์ใช้แสง ยู วี มีน้องเขาส่งมาเฮียเขาเขาทำขายเฮียเลยอุดหนุนมาแล้วเดี๋ยวมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูว่าเฮ้ยสำหรับคนที่เอ่อทำGUNPLAจะอุดรูอุดรอยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันไปใช้พุตตี้ของทามิยาก็ได้แต่คืออันเนี้ยมันมันมันใช้ดีกว่าทามิยายังไงเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะฮะโอเคเอาเป็นว่าขออนุญาตไปทำงานก่อนนะฮะ Vlog Diary วันนี้เริ่มต้นด้วยการกินน้ำส้ม <laughs> ไม่มีอะไรไปแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกัน
A few moments later.
เอานะนี่สิบเดือนสิบมาแล้วนะฮะเฮียต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนเมื่อเมื่อวานน่ะทำคลิปไปให้ดูว่าไอตัวซาซาบี้อ่ะนะแต่จริงๆแล้วGUNPLAที่เขามีรถเนี่ยมีเยอะแยะเลยแต่คือว่าต้องเฮียก็เข้าใจไงสิบบาทอ่ะจะไม่ลงทุนกันเลยก็เข้าใจไงคือใครๆก็อยากได้ไงเฮียก็อยากได้แต่คือมันไม่ได้คือไม่ได้ไม่ต้องไปว่าเขานะคือมันเป็นโปรโมชั่นซึ่งเฮียขายของ Lazada ก็มีเหมือนกันเขา support เงินมาให้แต่คือมันมีจำนวนจำกัดจริงๆไงคือมันเป็นโปรแรงๆอ่ะแต่คือต้องเข้าใจเขานิดนึงอ่ะเฮียก็เลยไอ้ที่เฮียสั่งอ่ะเฮียไปสั่งมานี่นี่นะคืออะไรเฮียอย่างที่บอกคือนาฬิกาอ่า
Okay.
วี บี นะคือไอ้ดิจิมอนอะไรเนี่ยมันเป็นนาฬิกาออกกำลังกายแล้วมันก็มีตัวที่ไอ้นี่มาซึ่งก่อนหน้านี้เฮียสั่งไปสองอันแล้วก็เป็นชุดเซตอีกหนึ่งอันนะฮะก็ทำไปทำมาเอ๊ะเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวดีมที่มันจะแถมมาให้ชุด หกพัน นะเหลือแค่ สองพันเก้าร้อย เองอันน่าคุ้มมากๆนะแต่คือว่าเฮียสั่งตัวนี้มาเอ๊ะอะไรก็ไม่รู้นะฮะอ่ะโอเคแกะเอาเอ๊ะนะอันเนี้ยเป็นเป็นตัว วี บี เนี่ยเห็นไหมโปเกมอนเนี่ยเป็นตัว limited ก็คือเป็นสีเขียวสายเป็นสีเขียวแต่คือว่ามันจะมีดิมสำหรับตัวพระเอกมาให้ด้วยนะฮะอ่ะหน้ากล่องมันก็จะประมาณนี้แหละนะฮะไหนๆก็ไหนๆอ่ะแกะให้ดูเลยแล้วกันเดี๋ยวต้องไปขอทำความเข้าใจกับมันว่าใช้งานยังไงอะไรยังไงนะก็เลยแกะให้ดูก่อนนะฮะมันให้มานี่ตัวนี้มันให้มาเป็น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 เนี่ยเป็นดิมอะไรประมาณนี้เนี่ยให้มาสองอันตัว original ของมันอันนึงแล้วก็เป็นตัวสีน้ำเงินของพระเอกอะไรประมาณนี้นะฮะนี่แกะออกมานี่เป็นไงนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้อันนี้ก็มีสายให้เสียบชาร์จนะครับผมข้างในก็จะเป็นนาฬิกาแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นของบันไดนะจ๊ะนะฮะ นี่ตัว dim ของมัน อันเนี้ยที่มันให้มา เป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัว พิเศษของมัน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไอ้เนี่ยเขาเรียกว่า dim dim card มันหมายความว่ามันเป็นตัวที่เราจะต้องเลี้ยงของมันนะแล้วคือว่า เอาไปต่อสู้ได้ เอาไป เลี้ยงของมันเพื่อที่ให้โตด้วยการที่เราต้องออกกำลังกาย เอ
Okay.
อ แต่คือว่ามันไม่ได้เป็น main หลักอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีนี่ memory card อะไรประมาณนี้เนี่ยข้างในมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละ เอาแกะยังไงวะเนี่ย เฮ้ย อ่ะ โอเค นี่ มีอันนี้มาให้อีก นี่ ประมาณนี้ ซึ่ง dim ของมันเนี่ยเราใช้แล้วใช้เลยนะ คือสมมติว่าเสียบกับของเรา เราไปเสียบแล้วไปใช้กับคนอื่นไม่ได้ คือมันจะทำลายตัวเองภายใน การเสียบเข้าไป <laughs> ประมาณนี้นะ เนี่ย ดี เอ็ม ประมาณนี้นะ มันก็เจ๋งดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเฮียเอามาให้ดูดีกว่าว่ามันจะเป็นไง ขออนุญาตลองใช้ก่อนนะ มันจะใส่ได้ไหมเนี่ย ข้อมือเฮียเนี่ย มันเป็นข้อมือเด็กไหมเนี่ย เอ้ย พอได้อยู่ พอได้อยู่นะฮะ ก็แก่ประมาณนี้แล้วเล่นเป็นเด็กๆไปเลยนะฮะ อ่ะ อันเนี้ยจากราคา สองพันสี่ร้อย หรือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณเนี้ย ลดราคา สิบ เดือน สิบ นะอ่ามีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่องนะ แต่ตัวเนี้ยสีเขียวเป็น limited ก็มีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่อง ก็ ก็เฮียก็กดได้ กดแล้วก็ยกเลิกแล้วกดได้อีกนะ อะไรที่เราต้อง ต้อง ต้องซื้ออ่ะ คือด้วยเงินที่มันถูกลงมา ก็คือมันก็มีนะ อะไรที่มันถูกไปจริงๆ คนก็อยากได้เยอะๆนะ อันนี้เฮียเอามาให้ดูนะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวมารีวิวจริงๆจังๆอีกทีหนึ่งนะ อันนี้เหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ถูกมากๆเลยนะ
Okay.
สิบเดือนสิบจะร้านGUNPLA Village นะที่เขาร่วมรายการนะ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าบ่ายๆเฮียมีเฮ้ยมีของมาส่งเว้ยมีไอ้นี่ทุกคน เอ่อ เป็น เป็น เป็นตัวเวลาคนที่ชอบเอาไปทำGUNPLA เป็นอุปกรณ์เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เป็นตัวโป๊อ่ะ โป๊หรือเขาจะเรียกว่า อ่ะ เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีนึง อ่ะ ประมาณนี้นะ ฝากไว้แล้วกัน เนี่ย ของมาส่ง สิบ เดือน สิบ เนี่ย มาถึงแล้ววันนี้แป๊บเดียวเองนะ จ้าบไปเลยนะ โอเค เดี๋ยวบ๊ายบายมาเจอกัน ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะจ๊ะ ไปแบงค์ไปเบิ้ง ไป
Two hours later.
บ่นอะไรวะมาวิก ฮะ อะไรนะ ขนาดนั้นเลยเหรอวิก ใจเย็นๆสิ ไม่ได้ เออ โอเค โอเค นั่งก่อนนั่งดีๆ ค่อยๆพูด ใจเย็นๆ นะ ยังไง ยังไง โอเค รู้เรื่อง โอเค รู้เรื่อง
A few moments later.
เสร็จจากภารกิจวันนี้แล้วนะครับผมทำงานทำการเน่มีน้องคนหนึ่งเขาทัก inbox มาเฮียมาสักประมาณ สามสี่ วันหรืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเฮียก็ไปเห็นนะเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาจะส่งอันเนี้ยมาให้เฮียลองก็คือว่าเป็น Quick Putty Putty เอาง่ายๆคือ Putty คืออะไรคือมันเป็นเหมือนพวกกาวอ่ะคือมันเป็นตัวผสานหรือว่าเป็นตัวโปรหรือว่าเป็นพวกถ้าให้ดีก็คือว่าเป็นเหมือนตัวเติมน้ำเติมตัวเติมเอาง่ายๆคือเนี่ยถ้าเกิดเรามีGUNPLAอยู่อันหนึ่งใช่ไหมเรามีร่องที่มันเป็นแบบร่องอ่ะเราจะอุดร่องของมันอ่ะก่อนที่เราจะทำสีอ่ะก็คือว่าเป็นเหมือนแบบเติมเนื้อพลาสติกให้มันเต็มอ่ะนะ
Okay.
มันคืออันนี้นะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันเป็น Make in Thailand เว้ยและเฮียมาลองแล้วก่อนที่จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอ่ะคือเขาเขาบอกว่าอยากให้เฮียลองมัน work นะฮะก็คือว่ามันเป็นเหมือน เนื้อมันเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่ เนื้อมันเป็นแบบนี้ เนี่ย เราไปป้าย คือเราจะอุดร่องมันนะรูรูมันจะใหญ่แค่ไหนเราก็ไปอุดร่องของมันนะแต่คือว่ามันจะแข็งโดยการที่ใช้แสง ยู วี นะเขาก็ส่งอันนี้มาให้สองอันแต่คือว่าเขาอยากให้เฮียลองเฮียก็เลยบอกว่าขอซื้อละกันไม่ไม่ไม่ต้องส่งมาให้เฮียฟรีๆนะฮะกระปุกหนึ่งเนี่ยใช้ได้เยอะเลยนะครับผมยี่สิบกรัมเนี่ยอยู่ที่สองร้อยบาทนะฮะเขาก็จัดส่งให้นะแต่คือว่าคุณก็ต้องมีแสง ยู วี อันนี้ไปถามร้านค้าเขาเองว่าเขาจะขายเท่าไหร่นะแต่พุตตี้เนี่ยยี่สิบกรัมเนี่ยอยู่สองร้อยบาทแต่เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดซื้อสองกระปุกแล้วจะแถมหลอด ยู วี หลอด ยู วี เราก็มาเสียบกับไอ้พวก ยู เอส บี ที่เรามีเงี้ยก็ได้นะแล้วก็ เนี่ยเสียบอย่างเงี้ย อ่ะ นี่เนี่ย เนี่ยหลอด ยู วี วิธีการใช้ของมันคืออะไรเราก็เอาพุตตี้เนี่ย นะเอาไม้ปาดเนี่ยสมมติว่าผมจะอุดรูเงี้ยผมก็ปาดเข้าไปนะฮะ ปาดเข้าไปแล้วก็เอา ยู วี เนี่ยส่องเข้าไป นะสามนาที ก็แห้งแบบแห้งแกกเลยอะนะฮะอันเนี้ยเหมาะกับคนที่เอาไปทำGUNPLAหรือเอาไปทำอะไรนะเฮียมีที่ทำไว้แล้วนะนี่นี่ นี่ นี่เออเนี่ยนี่อันนี้เป็น body โดรนนะซึ่งมันบุบเลยเห็นป่ะเฮียก็เอา putty เนี่ยทาทาไว้นะฮะแล้วก็เอาไฟ ยู วี เนี่ยส่อง นะฮะ ก็กลับกลายเป็นว่าพอมันแห้งแล้วมันจะแข็งเป๊กเลยแล้วเราก็เอากระดาษทรายถูอ่ะอันเนี้ยถือว่าเป็นคือจริงๆแล้วมันก็มีนะของทามิย่าหรืออะไรเงี้ยแต่คือว่าอันน่ะประมาณหกชั่วโมงอ่ะกว่ามันจะแห้งกว่ามันจะแข็งแต่อันเนี้ยภายในสักประมาณห้านาทีได้นะเองนะ
ใช่ครับ
ห้านาทีถึงสิบนาทีอ่ะก็ถือว่าแข็งแล้วเราก็สามารถใช้ได้นะพอขัดแล้วมันจะพอมันแห้งแล้วมันจะแข็งเป๊กเลยเราก็ขัดขัดขัดอันเนี้ย ถ้าเกิดรอยประกบของGUNPLAขาเขออะไรเงี้ยเราใช้พุตตี้เนี่ยลูดมาแล้วก็ใช้ไอไอ ไอตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไอแสง ยู วี เนี่ยส่องมันเข้าไปมันก็จะแข็งเลยภายในแบบไม่เกินห้านาทีอ่ะนะอันเนี้ยเฮียมาลองแล้วเว้ยโคตรเหมาะเลยนะถ้าใครชอบก็ไปลองดูครับ Quick Putty เดี๋ยวเฮียจะทิ้งหน้า Facebook ของเขานะไป inbox คุยกับเขาเองนะครับอันนี้เฮียก็ซื้อมาในราคาสองร้อยบาทแต่คือว่าเขาแถมมาให้เฮียช่วยรีวิวโปรโมทหน่อยก็เดี๋ยวช่วยโปรโมทเขานะฮะอันนี้เป็นแสง ยู วี ตอนแรกคิดว่าแสง ยู วี อันนี้มันจะใช้ได้จริงเหรอวะเฮ้ยพอเอาวางไว้เฉยมันไม่แห้งแต่พอกดส่องแสง ยู วี ไปสามนาทีคือแม่งแห้งแล้วอ่ะถือว่าใช้ได้เลยนะแสงมันอาจจะไม่ได้สว่างมากนะแต่คือว่าพอไปอยู่อย่างเงี้ยหรือว่าที่มืดๆอ่ะเฮียบอกได้เลยว่าอันเนี้ยช่วยได้ดีเลยมันเร่งทำปฏิกิริยาให้มันแข็งขึ้นถามว่าดีไหมเฮียชอบนะแล้วคือว่าถ้าเกิดเดี๋ยวตัวหน้าถ้าเกิดเฮียจะทำ GUNPLA รอยประกบของ GUNPLA ก่อนที่จะทำนะหรือว่าเราจะไปโป๊ไปอุดไปรูอะไรของ GUNPLA ที่เราทำเสียหายไว้อะอันเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้สนับสนุนแบรนด์คนไทยนะถือว่าเขาทำออกมาใช้ได้เลยเฮียลองแล้วถือว่าจ้าบไปเลยสองร้อยบาทสนับสนุนกันได้นะครับผมนะไปลองดูเฮียทิ้ง ชื่อหน้า Facebook เขาไว้ให้นะครับผมเขาบอกเขาทำขายเองถือว่าใช้ได้โอเคไปแล้ววันนี้ไม่มีอะไรนะถ้าใครชอบก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับไปแล้วครับ Vlog Diary วันนี้ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ววันนี้มันหกโมงแล้วไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ บาย